เราจะขึ้นไปย่างไก่บนสวนกันค่ะ มาดูกันว่าจะเสร็จกี่โมงอุปกรณ์ก็คือเน้นธรรมชาติสุดๆขั้นแรกเราก็เตรียมไม้ไผ่เอาไปเสียบย่างกันก่อนเลยแล้วก็เตรียมหมักไก่ค่ะ
อุปกรณ์ สุด เสร็จ
สูตรนี้อร่อยมาก ต่อไปแล้วก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ น้ำจิ้มทำเองเลยนะ สูตรเนี้ย ขึ้นมาคือลมพัดบรรยากาศเย็นกันแล้วค่ะ ไม้ไผ่แล้วก็ผ่าตรงกลางแล้วก็เอาไก่ยัดเข้าไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ฉีกไม้ไผ่เนี่ยค่ะมามัดเอา
นะคะ
โอ้โหทุกคนแค่นี้ก็คือกลิ่นหอมแล้วว่าตอนนี้คือเวลา5โมงเย็นค่ะ
โอ้ และ
มารอลุ้นกันว่าจะสุกกี่โมง
มา
เพราะว่าไก่ที่ใช้คือตัวใหญ่มาก ระหว่างรอเราก็มาทำข้าวจี่กินกันก่อนดีกว่าค่ะลมหนาวๆแบบนี้กินข้าวจี่ร้อนๆบอกเลยว่าฟินเวอร์เกลือใส่ไก่เข้าไปย่างร้อนๆทุกคนเอ้ยอร่อยมาก
ค่ะ ใส่
แล้วจอยก็ทดลองเอากระป๋องโค้กมาใส่ไข่ย่างแบบนี้นะคะ
มาก
มาดูกันว่าจะอร่อยไหมในปงในป่าไม่มีอะไรกินเนี่ยทำอย่างนี้กินก็ได้นะเนี่ยนี่ค่ะทุกคนมาลองชิมกันกลิ่นคือหอมมาก
อยู่
รสชาติคือใช้ได้เลยค่ะ ไก่มันจะมีความแบบเกรียมๆข้างนอกนะ แล้วก็ข้างในนุ่มๆที่สุดไก่เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใน
ทุกคนน่ากินไหมจุยซี่มากอร่อยมาก กว่าจะเสร็จรอไป1 ทุ่มเป็นการย่างไก่ที่โหดสุดๆแต่ก็อร่อยค่ะฟิน
ค่ะ
ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศการกินข้าวนอกบ้านแล้วกัน